สวัสดีจ้า ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วจ้า วันนี้เรามาชิมเรามายำนะจ๊ะ ยำแตงกวา แกล้มเอ็นไก่ทอดนะจ๊ะคุณผู้ชม นี่ทอดเสร็จแล้วจ้า เอ็นไก่ทอดจ้า เรามาลงมือยำกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ต้องเคาะดังๆจ้ะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า แล้วก็ตามด้วยพริกตำหยาบนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า จะได้แซ่บๆจ้า นี่เลยจ้า แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศทั้งไร่เลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ พริกซอยจ้า เพิ่มความแซ่บนะจ๊ะ น้ำตาลฉ่ำๆเลยจ้า เพิ่มเบาหวานจ้า ผงชูรสรัวๆจ้า เพิ่มความแซ่บนะจ๊ะ น้ำปลานิดหน่อยจ้า เดี๋ยวเค็มจ้า กุ้งแห้งฝอยจ้า ปลากรอบด้วยนะจ๊ะ ยังไงจะแซ่บจัดเลยจ้ะคุณผู้ชม ถั่วลิสงคั่วด้วยจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆจ้า คุณผู้ชมครับ ลืมน้ำมะขามเปียกจ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปิ้ง น้ำมะขามเปียกมาแล้วจ้า เทลงไปเลยนะจ๊ะ เทลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ น่าชิมไหมจ๊ะคุณผู้ชม คนคลุกเคล้าให้น้ำตาลผงชูรสละลายนะจ๊ะ ยำแตงกวา แก้มเอ็นไก่ทอดจ้า คนไปด้วยเคาะไปด้วยจะได้แซ่บๆจ้าคุณผู้ชม <laughs> อยากลงกระทะด้วยจ้า หอมปลาร้ามากเลยจ้ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้กลิ่นไหมจ๊ะ หอมหอมจ้า น่าจะแซ่บแล้วจ้ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ตักใส่จานกระเบื้องนะจ๊ะ ขอชิมนิดนึงนะจ๊ะว่าแซ่บไหมเอ่ย ถึงไม่ชิมก็รู้ว่าแซ่บ จริงๆด้วยคุณผู้ชม แซ่บแล้วจ้า ตักใส่จานกระเบื้องเลยจ้า เดี๋ยวเอ็นไก่ทอดจะโรยหน้าตามทีหลังนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักให้หมดอย่าให้เหลือ นี่เลยจ้าคุณผู้ชม น่าชิมไหมจ๊ะ ยำแตงนะจ๊ะ วันนี้ยำแตงไม่ได้ตำจ้า ยำแตง แกล้มด้วย เอ็นไก่ทอด นี่เลยจ้ะ โรยแบบนี้เลยจ้ะ ไม่อยากออกจากถ้วย ว้าย น่ากินจังเลย เสร็จแล้ว น่าชิมไหมจ๊ะ ไม่ คุณผู้ชมครับ ลิ้นพันกันอีกแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ น่าชิมไหมจ๊ะคุณผู้ชม ถูกใจคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ถูกใจคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย